สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่channel ของเกดนะคะ วันนี้เกดจะสอนหรือว่าแนะนำทริควิธีการติดหน้าม้าที่เป็นวิกผมนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่นะคะ เห็นไหมตัวนี้นะ ใครที่เพิ่งติดครั้งแรกนะคะ คือเกดมีวิธีง่ายมาก ไปดูกันเลยค่ะ วิธีครั้งแรกนะคะ คือถ้า อันนี้เก็บไปข้างนอกมาแล้วนะ ก็เลยแบบ หัวเหนียวๆหน่อยนะคะ ที่แรกก็สางผมนะคะ อันที่จริงก็แบ่งผมให้มันตรงกับตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบอย่าง แสกตรงนี้ของเกดมันจะไม่ตรงนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนทำผมปัดมันก็เลยได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปฝืนมันตรงเนี้ย ผมมันจะเหมือน มันไม่ไปอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนจะพยายามเด้งกลับมาทางนี้นะคะ เกดก็แบ่งได้เท่านี้นะคะ แสกของเกดก็อยู่เท่านี้ อ่ะ แล้วเราก็เอาหน้าม้าตัวนี้นะคะ มันจะมีเป็นตัวปอกแป๊กอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แปะโฟกัสให้ดู โฟกัสที่หน้าเกดเนี่ย เห็นปะเนี่ย มันจะเป็นปอกแป๊กแบบนี้นะคะ หนีบแบบนี้ ตัวนี้นะ เป็นปอกแป๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดก่อน แล้วก็หวีนะคะ ถ้ามันพันๆกัน ก็ให้ใช้หวีตัวที่เป็นหวีเหล็กนะคะสำหรับหวีวิกโดยเฉพาะ เพราะว่ามันจะถนอมตัววิกได้ดี แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆ แนะนำให้เป็นหวีที่มันเป็นซี่ห่างๆนะคะ เกดมีซี่ทีๆแบบนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้วิกเราพันกันง่ายนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าสถิตด้วยนะคะ ถ้าได้มาครั้งแรกเกดแนะนำให้ทาบไปก่อนนะ ทาบไปก่อนว่าเราจะติดประมาณไหนนะคะ แล้วก็เล็งไว้แล้วก็มาเล็มปลายช่วงนี้ออก ให้มันเข้ากับเนี่ยปลายช่วงนี้นะคะ ให้มันเข้ากับแบบว่า ระดับสายตาของเราอะใครที่ชอบแบบว่าให้หน้าม้ามันเหนือคิ้วหรือต่ำกว่าคิ้วลงมาก็แล้วแต่นะคะ ส่วนช่วงนี้ถ้ามันมาครั้งแรกอะคือมันจะหนาๆนะคะ มันจะไม่ใช่สไลด์แบบอย่างนี้อะ ก็เพื่อนๆก็ไปเล็มๆเอาให้แบบเข้ากับหน้าตัวเองหรือตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ เพราะว่า มาครั้งแรกถ้าหากเราไม่เล็มหรือว่าไม่ทำอะไรนะคะ มันจะพอติดมาแล้วมันจะโป๊ะแล้วมันจะไม่เนียนนะคะ อ่ะโอเค ครั้งแรกก็ต้องแบบนานหน่อยเนาะกว่าจะแบบเล็มกว่าจะอะไร หลังจากนั้นไปมันจะเร็วมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยก็คือเนี่ยวัดให้มันอยู่ตรงกลางนะอันดับแรกนะคะ ถ้าใครกลางไม่ได้เนี่ยเกดก็จะมีวิธีนะคะ ก็คือเราเอามือทาบไปอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าที่คาดผมอะค่ะ ช่วงคาดผมช่วงเนี้ย มันอยู่ช่วงไหนแล้วก็เอาตัวนี้นะคะหนีบไปประมาณเอาตัวนี้ หนีบไปประมาณนั้นนะ ประมาณที่แบบ ที่คาดผมที่แบบเราคาดแล้วแบบไอเนี้ย มันอยู่นะคะ หนีบขึ้นไปแบบนี้ นี่นะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ปะแล้วเราก็จะจัดทรงๆแบบนี้นะคะ นี่ หวีมันให้เข้ากับหน้าเรานิดนึงนะ วันนี้เก็บใส่ไปแล้วทั้งวันนะคะ ถือว่าโอเคเนี่ย แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็แปรงๆอะไรขยับเอาเองนะคะ คือเกดใส่วันนี้ทั้งวันแล้วถือว่าโอเคนะคะ ถ้าหน้าม้ามันเป็นก้อนถือว่าไม่ชอบก็ หวีๆมาหน่อยนะ ที่มันเหนียวๆอย่างนี้เพราะว่าเกดเป็นคนที่ค่อนข้างหน้ามันนะคะ ใส่วันสองวัน ถ้าเป็นหน้าม้าตัวเองจริงๆอ่ะ ก็หน้ามันแล้วนะคะ ก็เนี่ยถ้าสมมติว่าใส่ไปเรื่อยๆแล้วมันมันใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ซักวิกได้ ซักเหมือนกับ เราสระผมอะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ขยี้อย่างนี้นะ ให้แบบ จับแบบนี้ขยำเบาๆอย่างนี้นะคะ ใช้แชมพูสระผมของเราขยำแบบนี้เบาๆ กับน้ำเปล่าทั่วๆไปนะคะ แนะนำให้เป็นแบบน้ำที่อุณหภูมิห้อง ไม่ใช่น้ำ ร้อนจัดนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ พอหลังจากที่สระแชมพูเรียบร้อย ก็ให้เพื่อนๆแบบใส่ครีมนวดลงไปนะคะ นวดเหมือนผมเราเลยนะคะ ก็ล้างแบบนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็เอาไปหนีบไว้นะคะ ไม่แนะนำให้ไดเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าไดแล้วผมมันจะพันกันนะ ให้แบบไปตากไว้เฉยๆนะคะ ตากลมให้มันแบบแห้งๆหน่อยอะ ถ้าใส่มาแล้วมันไม่เข้ากับหน้าก็ใช้ ที่หนีบผมอะที่หนีบผมหนีบร้อนได้นะคะ แต่ว่าอย่าเกินอุณหภูมิ 150 องศา เพราะว่าถ้าไหมที่มันทนร้อนได้ก็จริงอะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนผมเรา คือเราก็ได้ถนอมไหมใช้ไปนานๆไงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะทริคสำหรับคนใส่หน้ามาครั้งแรกอ๋อแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่อยากให้มันเห็นช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักเปียอะไรคาดไว้ก็ได้ หรือว่าเนี่ยนะคะ แนะนำให้ใส่ที่คาดผมง่ายเลยนะ ใส่ที่คาดผมลงไปแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ นี่ปิดเท่านี้นะ นี่นะคะ มันก็จะเนียนแล้ว อันนี้ก็แนะนำคือให้ปล่อยผมเรามาแซมกับผมวิกช่วงนี้ด้วยมันก็จะเนียนมากขึ้นนะคะ ขอโทษทีนะคะ คือหน้าเกล็ดมันไปหน่อยเนี่ยมันก็จะเนียนๆดูไม่ค่อยรู้นะคะ ว่าเราแบบ ใส่วิกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เกดไปทดสอบนั่งติดวิกตัวนี้นั่งมอไซค์แล้วนะคะ วิกไม่หลุดเลยนะคะ ติดแน่นมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อใน Shopee ได้ เกดซื้อมาในราคา หลัก10น่าจะไม่เกิน30 บาทนะ ตัวนี้นะ น่าไม่เกิน30 ที่แรกซื้อมาเกดก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะใช้ดีไหม เพราะว่าราคามันถูกไปอ่ะ เพราะว่าที่เคยใช้ก็จะมีแบบหลักร้อยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ กลัวมันติดมาแล้วมันโป๊ะ แต่มันก็โอเคดีนะคะ ไม่โป๊ะเลย ต้นเหตุที่ไปซื้อมาก็เพราะว่ารอรับปริญญานะคะ อยากตัดหน้าม้าแต่ กลัวแบบตอนรับปริญญาเขาต้องเก็บผมขึ้นแล้วมันแบบ ติดกิ๊บแหวกไปอย่างนี้มันก็ดูไม่โอเคอะนะ ก็เลย ไปหาซื้อหน้าม้าแบบนี้มาติดนะคะ อีกนิดนึงนะคะทุกคนคือเกดฝากร้านหน่อยนะ เกดขายคอนแทคเลนส์นะคะ ในราคาคู่ละ 50 บาท ถ้าซื้อผ่านเฟซหรือว่า IG แต่ว่าถ้าสั่งใน Shopee ก็จะราคา 55 บาทนะคะ ขึ้นลิงก์ตามตรงนี้เลยนะ ฝากไปติดตามด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ